นี่คือการเพาะเมล็ดถั่วนะคะ เพาะเมล็ดถั่ว เมล็ดถั่วหรือใช้ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เม็ดบวบ เม็ดถั่วพู เม็ดถั่ว นี่ค่ะ ใส่แล้วก็รดน้ำสเปรย์รดน้ำเอาไปตากแดดข้างนอกมั่ง เนี่ยกำลังงอกขึ้นมาค่ะ ถั่ว ง่ายๆนะคะ ลองทำดู ไม่ว่าจะเป็นเม็ดถั่วเม็ดบวบหรืออะไรต่างๆ ใส่ดินแล้วก็กระบะแล้วก็แก้ว อย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆ วิธีเพาะง่ายๆ พอเขางอกเราก็ค่อยเอาไปลงกระถาง หรือที่ที่เราเตรียมพร้อมที่จะปลูกค่ะ งอกมั่งไม่งอกมั่ง เดี๋ยวก็พองอกเราค่อยเอาไปลงดินนะจ๊ะ ไปละค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม บ๊ายบายจ้ะ